แหนเยอะๆนะ เดี๋ยวจัด เจ็ดมินินะครับแหนเยอะๆ ดูดิ เจ็ดมินิ เกี่ยวด้านไหนก็ได้นะครับเจ็ดมินิ มันไม่มีท้องไม่มีหลังนะ เหมือนกันหมดนะครับเจ็ดมินิ อุ๊ยอยู่อยู่อยู่ อยู่ อยู่นะครับโอ้โห กัด เจ็ดมินินะครับ กัดเหยื่อเจ็ดมินิ เห็นไหมเจ็ดมินิของหันษาเบสนะของค่ายหันษาเบสนะครับ กัดเจ็ดมินิเฉย เหยื่อตัวอื่นไม่กัดนะ <laughs> กัดเจ็ดมินินะครับ เดี๋ยวตัวเหยื่อเดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้นะครับ สีดำนะกัดดีมากนะครับเจ็ดมินิ นี่สีดำนะครับเกล็ดสีฟ้านะ เจ็ดมินินะครับเกี่ยวได้สองทางนะครับเพราะว่า ท้องก็คือ ด้านเดียวกันนะครับเห็นไหม เจ็ดมินิ กีซ่อนคอมเบ็ด นี่ ตีมาบนแหนนะ เหมาะนะครับเจ็ดมินินะครับเหมาะกับเหยื่อ ที่ แหนใต้น้ำเยอะๆนะครับตีมาข้างบนนะครับนี่ action ออกดีมากนะครับเจ็ดมินิตีมาไม้ที่เป็นแหนนะครับ เดี๋ยวจะแปะตะกร้าไว้ให้นะครับ เจ็ดมินิ